สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่ก็พาทุกคนมาที่ Naravee คลินิกนะคะ ปกติที่นี่เราก็จะเป็นคลินิกศัลยกรรมความงามเฉพาะที่นะคะ มีทั้งทำจมูกทำตาทำปากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มาทำศัลยกรรมกันค่ะ วันนี้เราจะมาสักคิ้วกันนะคะ เพราะว่าที่นี่มีสักคิ้ว3มิติ6มิติ แล้วก็สักปากนะคะสำหรับตัวลี่เองเราเนี่ยเป็นคนที่อยากสักคิ้วมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างบางนะคะ มีปัญหากับการเขียนคิ้วไม่เท่ากันเนี่ยบ่อยมากเลยค่ะกว่าจะออกจากบ้านได้นะคะ ก็จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสักคิ้วของ Naravee นะคะ สวัสดีค่ะพี่ลูกกอล์ฟ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูนะคะ มีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วไม่เท่ากันนะคะทำยังไงดีอะคะ
พี่แนะนำว่าถ้าเกิด เรามีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วไม่เท่ากัน วันๆใช้เวลาไปกับการเขียนคิ้วก่อนไปทำงานนานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สักไปเลยครับเป็นเส้นลายเส้นสามมิติจะเป็นเลียนแบบขนคิ้วจริงจะดูเป็นธรรมชาติเส้นจะผิวครับมันมีสองแบบคือการเพ้นท์ลายเส้นสักลายเส้นนะครับแล้วก็เป็นการสไลด์คิ้วการสไลด์คิ้วเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่า แทบจะไม่มีขนคิ้วเลยต้องการแบบว่าสไลด์หางเข้มๆหัวอ่อนๆอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ไม่แนะนำเพราะว่าค่อนข้างจะแบบว่าแก่ไปนิดนึงอ่ะมือตามหลัก
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วขั้นตอนการทำเนี่ยมียังไงบ้างอะคะ
ครับผม ขั้นตอนการทำนะพี่ก็จะดูทรงคิ้วก่อนดูทิศทางของขนคิ้วก่อนนะครับแล้วก็จะปัดคิ้ววาดออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าก่อนนะฮะจนกว่าลูกค้าจะพอใจมันมีสองกรณีคือเอาตามโหงวเฮ้งหรือเอาตามใจเราชอบเราต้องถามลูกค้าก่อนว่าจะเอาแบบไหนถ้าตามโหงวเฮ้งพี่ก็จะวัดหน้าวัดคิ้ววัดองศาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าตามใจเราชอบเนี่ยอาจจะมีรูปมาให้พี่ดูหนูอยากได้แบบนี้แบบดาราเกาหลีแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่ก็สามารถออกแบบให้ตามใจลูกค้าได้ครับแล้วก็จะมาลบคิ้วเดิมของน้องก่อนพอดีวันนี้น้องเขียนคิ้วมานะครับ
ค่ะ อ๋อ
จะดูซิว่าคิ้วจริงๆ ของน้องที่ว่ามีปัญหาเนี้ยเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะมาวาดออกแบบคิ้วใหม่เลย นี่ชอบนะ
ชอบค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะลงยาชากันนะฮะ ยาชาเนี่ยจะทิ้งไว้ประมาณ 30-45 นาทีนะครับจะรู้สึกหนาๆที่คิ้วนั่นคือมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วมันชาแล้วนะครับ เอาละฮะหลังจากที่รอเวลายาชาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเริ่มลงมือสักกันเลยนะครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ครับเสร็จขั้นตอนการสักไปเรียบร้อยแล้วนะฮะการเพ้นคิ้วลายเส้น3มิติเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทิ้งสีเอาไว้นะครับให้สีเนี่ยมัน ซึมเข้าไปในผิวหนังนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แล้วแต่ผิวหนัง ของลูกค้าแต่ละท่านนะฮะว่าดูดซึมดีหรือไม่ดีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เช็ดสีออกนะฮะ เราก็จะได้ลายเส้นที่ผิวแล้วก็สวยดูเป็นธรรมชาติ โอเค เรียบร้อยครับ
ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับผมจะเห็นได้ว่าลายเส้นจะเป็นขนลายๆคิ้วๆเป็นผิวๆนะฮะ เหมือนเส้นขนจริงเลยครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้คิ้วใหม่แล้วเป็นไง สวยมากเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณ Naravee คลินิกมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ